นะครับ เกี่ยวกับสาธารณภัยในพื้นที่ ก็ได้มีการระดมหลายส่วนนะครับ ตั้งแต่ดับไฟนะครับ จากทุกอำเภอนะครับ ใกล้ๆก็มาช่วยกันดับไฟนะครับ ตั้งแต่ ในวันศุกร์นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ กว่าจะเสร็จนี่ก็ประมาณตีสามนะครับ แล้วก็วันเสาร์เองนะครับ ก็ได้มีการสำรวจความเสียหาย และก็ช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งก็ขอเรียนว่าการช่วยเหลือนั้นเราดำเนินการไปตามระเบียบกฎหมายนะครับ ในแง่ของกฎหมายและในขณะเดียวกันนะครับ ส่วนที่ เราช่วยในด้านถือว่าด้านมนุษยธรรมก็แล้วกันนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนหลายภาคส่วน มาให้การช่วยเหลือนะครับ ทั้งตั้งโรงทานทั้งเรื่องของการ ช่วยเหลือเรื่องสิ่งอุปโภคบริโภคนะครับ ที่จะช่วยเหลือได้ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ที่พยายามจะช่วยเหลือ ทั้งกาชาดทั้งพี่น้องประชาชนพ่อค้าประชาชนนะครับ ที่มาบริจาคนะครับ ในพื้นที่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรช่วยนะครับ
ครับเพิ่มพูนนะครับน้ำดื่มจำนวนห้าถุงนะครับรับจาก สำนักคำขวัญนะครับ วัดหลวงพ่อเทียนนะครับก็จะได้ หรือว่ายังไม่ได้ทานข้าวนะครับก็สามารถมารับได้เลยนะครับมา รับไปเป็นนะครับเป็นอาหารกลางวันนะครับ แล้วที่กองอำนวยการตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ พี่น้องชุมชนบ้านด่านนะครับก็ได้มา พักที่นะครับมาร่วมบริจาคนะครับ
แม่
ขอบคุณทางทีม
มันเปล่ามันเปล่า
อพอตำบลด่านนะครับที่ ช่วยกัน ขยายงานนะครับทั้งเรื่องของการใช้การจราจรแล้วก็การช่วยยกสิ่งของบริจาคในวันนี้นะครับ ทางการสาธารณสุขตำบลด่านนะครับ ทุกภาคส่วนในพื้นที่